สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOGAPOND Channel ครับผม วันนี้อยู่กับเกม Ragnarok M Classic นั่นเองครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวปอนจะมาบอกวิธีการเก็บเวลตั้งแต่ต้นยันไปถึงเอ่อเลเวลแปดสิบ กว่าๆเลยดีกว่าครับผม ซึ่งจะบอกทั้งตัวเอ่อเส้นทางตรงและเส้นทางที่สามารถแยกออกไปเพื่อฟาร์มได้นั่นเองครับ ก็หลังจากนี้เดี๋ยวปอนจะบอกให้ฟังกันครับ เติมเกม Ragnarok M Classic ได้แล้วที่ Richman Shop ราคาถูกกว่าเติมเอง เข้าไวบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังมีบริการเติมเกม Ragnarok อื่น ๆ อีกมากมาย เติมเกมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเว็บและ LINE เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop สำหรับการเริ่มเล่นตั้งแต่วันแรกใน ROM Classic นั้น ก็ทุกคนถ้าเกิดใครที่ต้องการที่จะเติม Battle Pass อยู่แล้วนะครับผมอันนี้แนะนำว่าให้ทำการเติม Battle Pass ก่อนเลยครับผมเพราะว่าเออมันจะมีตัวนี้ที่บอกครับผมก็คือมันจะเป็นเอ่อการคูณนะครับไอตัว maximum อี เอ็กซ์ พี ของแต่ละ week ครับผมมันเพิ่มขึ้น แล้วก็ในการส่ง quest แต่ละครั้งครับมันจะทำให้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นไปเอ่อถึงประมาณจาก ยี่สิบ ครับผมจนไปถึง ยี่สิบสี่ เลย ต่อต่อครั้งครับผมเนี่ยปกติได้ ยี่สิบ ยี่สิบ ใช่ไหมแต่ว่าเราจะได้ที่ ยี่สิบสี่ ครับ ถ้าเกิดเติม Battle Pass ถึงขั้นขั้นสองเนอะเนี่ยครับผมของปอนที่สะสมมาคือประมาณนี้แล้วครับผมและเดี๋ยวปอนจะพาทุกคนครับผมเข้าไปดูตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ตัวแรกที่เราเอ่อต้องการทำเลยนะครับผมก็คือณตอนแรกครับมันเปิดเปิดเปิดเกมมาใช่ไหมครับผมมันจะมี quest ตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยครับทำไปยาวๆเลยครับตั้งแต่เวลหนึ่งเวลสิบเวลสิบห้าครับสุดท้ายแล้วเราจะไปตันอยู่ที่เลเวลยี่สิบแปดครับผมหรือประมาณ ยี่สิบเจ็ด ครับแล้วแต่คนอ่ะพอเราไปถึงเลเวลยี่สิบแปดหรือว่าเลเวลยี่สิบเจ็ดเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับผม หลังจากนั้นให้ไปบอทตัวนี้ครับ นี่ครับผมมันมีทั้งหมดหลายทางเลือกนะเราสามารถเลือกได้เลยว่าณตอนที่เลเวลยี่สิบเจ็ดครับเราจะไปตีตัวไหนเช่นหนึ่งเลยจะเป็นตั๊กแตนทองนั่นเองครับนี่ครับผมตัวตั๊กแตนทองเนาะเราสามารถไปตีตั้งแต่ต้นได้เลยแต่ว่าทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งของเอ่อของคนที่เล่นตั้งแต่ต้นเนาะ ถ้าคนที่ตีตั๊กแตนทองครับมันเยอะอยู่แล้วครับเราสามารถเปลี่ยนทิศทางไปได้ครับเช่นเราสามารถไปที่มัมมี่ได้ครับซึ่งของปอนก็ไปที่มัมมี่เหมือนกันเพราะว่าเออได้ตัว base แล้วก็ตัว job ที่ไม่แตกต่างกันมากครับผมก็คือหนีคอขวดไปหลังจากที่เลเวลไปสักพักหนึ่งใช่ไหมอ่ะหรือว่าเออใครที่จะไปเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งก็คือสามารถไปที่ไอซิสได้ครับผมเพราะว่าไอซิสอยู่ที่เลเวลห้าสิบเจ็ดเหมือนกันครับผมแล้วก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี มากกว่าซอมบี้แล้วก็มากกว่าตั๊กแตนทองเหมือนกันครับแต่อาจจะตียากนิดนึงครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมที่แนะนำว่าให้ไปไอซิสเพราะว่ามันมีการ์ดครับการ์ดขายเอ่อการ์ดขายได้แน่นอนครับ และอีกอย่างหนึ่งครับผม อีกตัวเรื่องตัวเลือกหนึ่งตัวเลือกสุดท้ายคิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบครับผมก็คือเอ่อวัวนั่นเองครับซึ่งวัวเลเวลหกสิบสี่แปลว่าตอนที่เราเลเวลเอ่อยี่สิบเจ็ดครับผมเราก็สามารถไปตีได้แล้วเนาะสำหรับวัวครับผมก็ไปตีได้เลยครับยาวๆยันเลเวลเอ่อสามสิบสองได้เลยครับซึ่งเมื่อตอนที่เลเวลสามสิบเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับเออเราสามารถเออครับเปลี่ยนใจมาเป็นตีออกก็ได้ หรือว่าจะอยู่วัวยาวๆไปยันสามสิบสองเลยก็ได้ครับผมแล้วหลังจากนั้นพอสามสิบสองเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็จะเปลี่ยนเข็มทิศครับผมเปลี่ยนมาที่เมืองเอ่อพายอนครับแล้วก็จะไปตีไนเทลแทนครับซึ่งไนเทลเนี่ยครับจะได้ตัว อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เอ่อตัว job ค่อนข้างสูงครับ เนี่ยครับอยู่กับไนเทลยาวๆเลย หรือถ้าเกิดใครที่จะบอดวัวยาวๆยัน สี่สิบ ก็โอเคครับผม เพราะว่ามันจะในช่วงแรกครับมันจะติด cap อยู่ที่เลเวลสี่สิบ ถ้าเราเดิน quest ครับมาถึงเลเวลยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมครับแล้วเราก็ต้องไปเก็บเวลให้ถึง สี่สิบ หลังจาก สี่สิบ ปุ๊บเราจะปลด cap ไอตัว quest ครับเราสามารถเดิน quest ได้ยาวๆเลยครับถึงประมาณเลเวลสี่สิบสาม หรือ สี่สิบสอง ครับหลังจากที่ถึงเลเวลสี่สิบสาม หรือ สี่สิบสอง เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับผมก็ให้ไปตีนี่ครับผมมังกร แต่ว่าเท่าที่ดูครับผมในเซิร์ฟเวอร์ C ครับเออในเซิร์ฟเวอร์ Closed Beta ครับผม มังกรจะมีจำนวนน้อยมาก แต่ว่าคนตีเยอะมากครับ แปลว่าจะกลายเป็นคอขวด แล้วก็คนจะไปอยู่ตรงนั้นเป็นกระจุกเลยครับผมเออทางเลือกก็คือจะมีวิธีที่เราสามารถเบี่ยงเบนไปได้นะก็คือ gingerbread ครับนี่ครับ หมีดำนั่นเอง ซึ่งหมีดำนะครับจะ drop การ์ดนะซึ่งการ์ดนะครับขายได้แพงมากครับเพราะว่าหลังๆเขาจะเอาไปทำการ์ดหมีดาว อันนี้คือเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับสำหรับคนที่เลี่ยงมังกรเขียวเนาะสามารถไปฟาร์มหมีดำได้ ซึ่งหมีดำเนี่ยครับผมก็บอกไว้ก่อนว่าหมีดำเป็นตัวที่ตีคีครับผมอาจจะต้องเออเป็นคนที่ถึกหน่อยหรือว่าปั้นของหน่อยหรืออาจจะต้องไปเป็นปาร์ตี้ครับและหลังจากนั้นพอฟาร์มจาก สี่สิบสอง หรือ สี่สิบสาม ไปถึงเลเวลห้าสิบ เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับมันก็จะมีตัว quest นี่ครับหลังจากที่เลเวลห้าสิบ เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับมันก็จะมีตัวนี้ครับผม นี่มันจะเป็นตัว cap เนี่ยครับคือหลังจากที่เลเวลห้าสิบใช่ไหมมันก็จะแจกขวดนี้มาแจกขวดนี้มาแล้วก็กดเอ่อไอตัว job นะครับผมคือให้เราทำภารกิจพวกนี้ไปนะครับพวกนี้ครับสำคัญมากคือหลังจากที่พอเกิดที่เลเวลห้าสิบแล้วครับเราก็สามารถกดขวดได้หมดเลยครับขวดต่างๆได้หมดเลยแต่ว่าอันกลางเนี่ยครับเหลือไว้นะครับแนะนำว่าให้เหลือไว้รอที่จะลงดันอันที่เราจะชอบใช้ของมากกว่าเช่นเอ่อ dungeon dungeon ชุดครับตอนแรกๆ ถ้าเราไปดันเออถ้าถ้าเราไปใช้ตั้งแต่ตอนดันเสือหมดใช่ไหมกลายเป็นว่าอ่าเราจะไม่มีเออขวดไปไปใช้ในตอนนี้ครับเอาอีกอาวุธอีกขั้นหนึ่งครับเนี่ยครับอย่าดูนะมันจะเป็นอันนี้เป็นเกาะเลเวลยี่สิบใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราเก็บขวดไว้ตอนที่เลเวลสี่สิบอย่างเงี้ยครับเราก็จะสามารถลงอันนี้ครับเห็นไหมมันจะเป็นของที่เลเวลสี่สิบนะครับเนี่ยครับ อันนี้คือเลเวลยี่สิบนะแต่ว่าอันนี้ครับสามารถลงเลเวลสี่สิบได้ตอนเลเวลห้าสิบครับคือเก็บขวดไว้ก่อนครับแล้วก็หลังจากนั้นใช่ไหมครับก็ให้กดขวดพอกดขวดไอขวด อี เอ็กซ์ พี ครับเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมหลังจากนั้นให้ไปเดิน quest นี้ครับ นี่ครับพอกดขวดสักพักหนึ่งมันจะถึง ห้าสิบสอง ใช่ไหมถ้าเกิดใครไม่ถึง ห้าสิบสอง จริงๆ ก็ให้ไปเวลต่ออีกนิดนึงครับให้ถึง ห้าสิบสอง หลังจาก ห้าสิบสอง เสร็จปุ๊บให้ทำ quest นี้ไปเรื่อยๆครับผมมันก็จะหยุดที่ประมาณ ห้าสิบสาม ครับขึ้นมานิดเดียวไม่ไม่เยอะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับให้ไปเวลตัวที่เรียกว่าบาโทรีครับผมบาโทรีอัลเดบารันครับนี่ครับ เอ่อตัวนี้จะทำให้ได้เลเวลเยอะที่สุดครับเป็นตัวที่ให้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากๆเยอะมหาศาลครับในช่วงในช่วงแบบว่าตอนเลเวลห้าสิบสามเนอะแล้วก็เอ่อสำหรับหลังจากนั้นนะครับคือหลังหลังจากนั้นอ่ะบางคนก็จะไปที่ Orc Lady ใช่ไหมหรือถ้าเกิดใครที่ยังไม่ถึงเลเวลห้าสิบเก้าก็ให้ไปแมลงตัวนี้ครับหรือว่าน้องเออนะครับน้องเอ่อ Stem Worm ก็ได้ครับแต่ถ้าเลเวลดีที่สุดครับแนะนำว่า Bathory ดีที่สุดครับอาจจะต้องเอ่อหาหาแนวดีๆในการเก็บเวลไปก่อนครับ ส่วนอันนี้ครับน่าจะเป็นคอขวดเลยสำหรับ Orc Lady นะเพราะว่าหลายๆคนแนะนำให้ไป Orc Lady ครับแต่ว่าเอ่อคิดว่าน่าจะเป็นคอขวดครับหรืออีกทางเลือกหนึ่งครับเราสามารถไปตีอารามได้ครับผมอารามก็ถือว่าขึ้นดีอยู่ครับ หลังจากที่เราหลุดพ้นจาก Orc Lady หรือ Bathory อะไรเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับเราสามารถอันนี้คือเป็น trick ที่บอกว่าเอ่อแนวทางที่เราสามารถเอ่อหนีจากคอขวดไปได้นะก็คือเราสามารถไปตีนี่ครับผมนักดับเพลิงตัวนี้ครับผม Fire Protect ครับที่อยู่ใน Light Telsen ครับซึ่ง Light Telsen นะครับเข้าไปในเมืองใช่ไหมสามารถไปที่คาฟ้าแล้วก็กด warp ไปที่ Light Telsen ได้เลยครับผมแล้วก็เดินไปซ้ายบนสุดครับจะเจอครับ แล้วก็ถ้าใครที่เลเวลหกสิบเอ็ดให้ตีตัวนี้นะส่วนหกสิบสามให้ปีตีหมาหุ่นยนต์ครับหมาหุ่นยนต์ก็ได้ อี พี เยอะเหมือนกันครับนี่ครับจะอยู่ที่เอ่อ base ไอตัวเวลเบสไอนะครับ base ชั้นสองแล้วก็หรือไม่ก็ทำ quest ตอนเลเวลหกสิบก็ได้ครับผมแต่แนะนำว่าตอนที่ทำ quest นะครับผม อันนี้คือดอกจันไว้เลยว่าอย่าลืมปิดโซ่นะครับเพราะว่าไม่นั้นเราจะตี quest แบบว่าตัวเลเวลมอนเลเวลหกสิบแต่ว่าตีคูณสี่อย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มครับแต่ว่าตอนที่หกสิบใช่ไหมหลังจากหกสิบปุ๊บเนี่ยครับให้มาทำ quest ยาวๆเลยครับเนี่ยวิกฤตมอลล็อกพอวิกฤตมอลล็อกเสร็จปุ๊บไอตัวนี้ก็จะเปิดอีกไอผิดปกตินะครับไอตัวของก๊าซเฮมเนี่ยพวกนี้ครับมันก็จะยาวไปเลยครับเนี่ยแล้วก็ยันหกสิบสอง หกสิบสองยาวไปเลยครับยันประมาณหกสิบห้า หกสิบหกครับพอหกสิบห้าใช่ไหมถ้าเกิดเราตันเราก็อาจจะไปเก็บเวลก่อนครับไปเก็บเวลก็อาจจะไปนะครับดักดักนักเทิงก่อนก่อนหน้านี้ก็ได้หรือจะไปมาตินก็โอเคครับมาตินก็พอได้ครับแล้วก็ถ้าแบบว่าหกสิบเจ็ดเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมให้กลับมาครับคือเราจะกลายกลายเป็นว่าเราจะทำ quest ไปพร้อมกับการเก็บเวลครับถ้าเกิดเลเวลถึงตรงไหนแล้วแล้ว quest เปิดให้เราไปทำครับอย่าไปดันเก็บเวลนะเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ ไอตัว cap level นะตอนแรกๆครับถ้าเกิดเรายิ่งตีมอนตัวน้อยๆใช่ปะตัวเวลน้อยๆอ่ะมันก็จะได้แค่แบบว่าแปดร้อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราไปส่ง quest แล้วเราไปตีตัวที่เลเวลมากกว่ามันจะได้มากกว่าครับอ่ะหลังจากนั้นครับหลังจากที่ส่ง quest อะไรเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมมันก็จะอยู่ที่ประมาณเลเวลเอ่อหกสิบ หกสิบเอ่อหกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้าประมาณนั้นครับผม คือคำแนะนำว่าในตอนต้นครับสามารถตีมาตินได้เลยยาวๆครับมาติน คือถ้าเกิดเรียกว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะ Level ง่ายๆอ่ะไปมาตินได้ครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการลุ้นการ์ดจริงๆครับ สามารถตีฮาปี้ได้ฮาปี้เป็นการ์ดหนึ่งที่เรียกว่าแพงมากๆครับ อยู่ที่ประมาณล้านห้ากว่าๆบวกๆครับ ซึ่งการ์ดฮาปี้เนี่ยครับเป็นการ์ดที่ mage ทุกคนเอ่อจำเป็นต้องใช้ครับ หรือว่าสายเวทที่ต้องใช้นะ หรือถ้าเกิดใครที่กลัวว่ามันจะเป็นแบบว่าเออคอขวดแออัดครับ เราสามารถหลีกเลี่ยงไปเพื่อไปตีนี่ได้ครับ เป็นเอ่อ Dark Mage ครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น Dark Arco ครับ ซึ่งจะอยู่ที่เลเวลใกล้ๆกันเนอะแล้วก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ที่ค่อนข้างสูงเลยครับ ถ้าเกิดใครที่ต้องการแบบว่าหนีคอขวดไปครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับผมบางคนที่เออคือแล้วแต่คนนะคือบางคนครับ job มันจะไปไวกว่า พอ job ไปไวกว่าปุ๊บก็สามารถเปลี่ยนคลาสได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดยังเปลี่ยนคลาสไม่ได้ครับ แนะนำว่าให้ไปต่อที่ม้าไฟอีกเล็กน้อยครับผมนี่ครับม้าไฟม้าไฟจะอยู่ที่เลเวลหนึ่งร้อยสิบครับหลังจากที่เลเวลเจ็ดเราเราเจ็ดสิบใช่ไหมแต่ว่า job มันยังไม่ถึงให้ไปบอทม้าไฟครับผมเพราะว่าม้าไฟจะอยู่ที่เออร้อยสิบแล้วก็จะได้ตัว job ค่อนข้างเยอะอยู่ครับนะตอนนี้คือบอทม้าไฟไปเลยจนกว่าเออ job จะสี่สิบเนอะพอ job สี่สิบปุ๊บเราก็ไปเปลี่ยนคลาสได้ครับและหลังจากเราเปลี่ยนคลาสเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับผมหลังจากเปลี่ยนคลาสเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมมันก็จะมีเอ่อเรียกว่า quest บางตัวที่ปลดครับเช่นเออถ้าเกิดเราตอนที่แล้วเจ็ดสิบสองใช่ไหมเราก็สามารถไปทำ quest ตัวนี้ต่อได้ครับ นี่ครับหรือว่าเออเนี่ยครับเจ็ดสิบสองมันเปิดสอง quest เลยเราสามารถไปทำได้เลยครับเพราะว่าไอตัว อี เอ็กซ์ พี ครับมันได้ค่อนข้างเยอะเลยครับเนี่ยครับสำหรับไอตัวสองอันนี้ครับแล้วก็หลังจากนั้นครับหลังจากทำ quest เจ็ดสิบสองเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับเราจะถึงประมาณเจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบสี่เลยเนาะซึ่งหลังจากนั้นครับให้ไปที่นิฟเฮมครับ แล้วก็ไปบอทที่ดูลาฮานครับซึ่งอันนี้ครับจะเป็นวันที่สองแล้วนะเพราะว่าส่วนใหญ่ครับคนจะเปลี่ยนคลาสตอนที่เอ่อวันแรกหรือว่าวันที่สองนั่นเองครับซึ่งในวันที่สองนั้นก็จะไปที่ที่ดูลาฮานครับหรือไม่ก็จะไปนกไฟครับนกไฟที่อยู่ที่จูโน่ครับ จูโน่อยู่ข้างล่างครับอยู่ใต้เดนจูโน่ครับเป็นแมกมาเนี่ยครับนกไฟเนาะจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะครับผมหรือถ้าเกิดใครที่ต้องการหนีนกเออหนีคอขวดหนีนกไฟไปครับผมก็สามารถไปที่ เอ่อนิฟเฮมได้อีกเช่นกันครับแล้วก็ไปตีตัวฟักทองครับฟักทองก็ได้ตัว อี เอ็กซ์ พี ดีเหมือนกันครับอันนี้คือสำหรับคนที่ต้องการหนีนะแล้วก็อันนี้ครับเป็น undead เหมือนกันก็เออถ้าเกิดสำหรับพีก็อาจจะไปเวลได้ดีเลยครับ อ่าเรามาต่อกันครับอันนี้คือหลังจากที่เราเลเวลที่ดูราหายันแปดสิบใช่ไหมครับและหลังจากแปดสิบปุ๊บ quest จะปลดค่อนข้างเยอะมากๆครับหลังจากนั้นเราสามารถไปทำเนี่ยแปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสองนะครับยาวๆได้เลยครับ คือมันมันเนี่ยครับมันมีทั้งหมดสองช่วงเลยนะเห็นไหมมันมีช่วงมันมีช่วงของอันนี้แปดสิบเนี่ยครับแปดสิบถึงเก้าสิบห้าเนี่ยครับทำไปเลยครับแล้วก็อีกอันนึงครับอันนี้ครับหลังจากทำเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมมันจะไปจบอยู่ที่ประมาณแปดสิบสี่เลยครับอันนี้คือจะไวมากในช่วงนี้ครับแล้วก็ถ้าเกิดเรียกว่ามีขวดก็สามารถกดขวดได้ครับหรือสามารถลงกิจกรรม ยู เอฟ โอ ได้เหมือนกันครับและและหลังจากนั้นครับผมให้ไปบอทตัวที่เป็นนางเงือกครับ นางเงือกตัวนี้ครับ นี่ครับ ตอนที่เวลแปดสิบสี่นะเพราะว่านางเงือกจะอยู่ที่หนึ่งร้อย สิบสี่ ครับ จะได้เป็นตัว base EXP เอ่อเยอะ แต่ว่าจะได้เป็น job มากกว่าครับ ก็คือหมายถึงว่า job EX เออเขาเรียก job EXP อะครับ มันจะ ได้สูงอยู่เหมือนกันครับผม แต่ว่าจะได้ job มากกว่าตัวอื่นๆเลยครับ ตัวอื่นๆที่อยู่ในเลเวลไล่เลี่ยกันครับ เป็นตัวที่เก็บ job ได้ดีที่สุดครับสำหรับนางเงือก แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะเรียกว่าเออไม่อยากเออไม่อยากเจอคอขวด เพราะว่าวันนี้ครับที่ผมไป bot มาเนอะมันเออคนค่อนข้างเยอะมากครับ สามารถหนีไปที่ merman ได้ครับ เพราะว่า merman เนี่ยครับการ์ดแพงแน่นอนครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือการ์ดสำคัญมากครับ เพราะว่าการ์ดครับมันจะสามารถกัน damage reduct เนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็การ freeze อีก สิบเปอร์เซ็นต์ครับเนี่ยครับสำหรับสายแท้งก็คือจำเป็นเลยครับผมแล้วก็สำหรับสาย PVP ครับโอเคเลยครับ หรือถ้าเกิดใครที่เออเรียกว่าไม่อยากจะตีปลาแล้วไปตีอย่างอื่นได้ก็คือไปตีหมีเล็กครับ ซึ่งหมีเล็กจะอยู่ที่เลเวลร้อยยี่สิบสามนะเราสามารถไปตีได้เหมือนกันแต่ว่าหมีเล็กอะครับเดี๋ยวผมพาไปดูหมีเล็กก่อนนะครับ ไอหมีเล็กตัวนี้ครับ จะตีค่อนข้างยากเราแนะนำว่าให้ตีตีกันเป็นแบบเป็นปาร์ตี้แล้วค่อยมาตีดีกว่าครับ ซึ่งหมีเล็กครับเป็นตัว เป็น monster ที่ให้ EXP สูงสุดในช่วงเลเวลนี้เลยครับ แล้วก็ลงมาจะเป็นต้นไม้ครับผมตัวนั้นครับนี่ครับตัวนี้เออ map เดียวกับเอโพลิงหินครับนี่ครับตัวนี้ นี่ครับ Man Eater ซึ่งในช่วงนี้ครับผมถ้าใครอยากเก็บ job ให้ไปเงือก ถ้าใครอยากเก็บเลเวลให้ไปหมีครับ นะครับผมอันนี้คือสำหรับตอนตอนท้ายๆเกมเลยนะแล้วแล้วก็ฟาร์มยาวๆเลยครับ แล้วก็อันนี้อีกทางเรื่องหนึ่งครับผมใครที่ต้องการฟาร์มเงินอ่ะแนะนำเป็นผีกระดาษครับผมเพราะว่าอันนี้ครับเซิร์ฟจีนเขาก็ฟาร์มผีกระดาษกันซึ่งผีกระดาษเนี่ยครับจะ drop เป็นตัวโอริเล็กมา ซึ่งโอริเล็กนะครับสามารถขายลงตลาดได้เพราะเพราะว่าหลังๆครับโอริเล็กหายากมาก แล้วตลาดจะไม่ค่อยมีครับผมมันก็จะขายได้ราคาแพงเลยก้อนละ ห้าพัน ครับ เออคนจีนเขาก็เลยไป bot กัน อันนี้คือเป็น trick เล็กๆที่สำหรับเก็บเวลในตอนต้นเนอะอันนี้ครับ แล้วก็ add-on ครับผมสำหรับใครที่เรียกว่าพอมีงบก่อนนะครับ อันนี้สามารถซื้อได้เหมือนกันครับ จะเป็นพวกเร่ง job เนอะอันนี้คือผมซื้อมาเพราะว่าเอาไว้เร่ง job ครับ หรือว่าจะมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเร่ง EXP เหมือนกันครับ ตรงนี้ครับจะเป็นร้านค้าที่ส่วนของเอ่อชุด
请慢慢挑选。
ในการเร่งเวลเนอะเพราะว่าจะได้ทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์อย่างละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ EXP สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ job สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับนี่ครับ อันนี้เป็น job สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็รองเท้าแหวน แล้วก็อาวุธครับผมจะอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ในส่วนของ EXP ครับ แล้วก็อย่าลืมมาดูตรงนี้ครับผมจะเป็นส่วนของแฟชั่นครับณตอนนี้เอ่อจะมีแฟชั่นตัวหนึ่งที่เรียกว่าบวก EXP แล้วก็ job อย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ครับค่อนข้างดี แล้วก็ตัวนี้ครับผมไอตัว Real Damage เนี่ยทำ damage ให้กับเราได้แบบเยอะมากๆครับผมคือมันจะคูณตัว base EXP เอ base เอ base level เลยครับคูณร้อยทำ damage ได้แรงมากๆครับผมแล้วก็หลังจากนั้นครับเออผมจะพามาดูนี่ครับสำหรับไอตัวละครนี้ที่ผมเล่นนะ ผมเติมไปแค่นะครับแพ็ค Battle Pass อันใหญ่ครับเนี่ยครับอันเล็กอันใหญ่ใช่ไหมเสร็จแล้วก็จะเป็นแค่นี้ครับนี่ไอคูณสองอันแรกเลยครับนี่ครับหกล้านแปดแสนเนี่ยเพื่อเอามาซื้อตัวชุดสีชมพูที่เอาไว้เร่งเลเวลครับ
哦，欢迎光临。
เนี่ยครับผมของปอนซื้อแค่สามอันนะคือไว้สำหรับเร่ง job ในตอนแรกๆให้เราเปลี่ยนคลาสได้ไวที่สุดแล้วหลังจากนั้นครับผมให้เราเอ่อทดแทนกันด้วยการที่เราไปเลือกมอนที่ อี เอ็กซ์ พี สูงๆที่ปอนคัดมามาให้ก่อนนั้นนี้ครับผมจะทำให้เรา balance กันได้เช่นเราไม่ต้องไป bot ตัว E ไอตัว job เยอะๆแล้วให้เอา bot ตัว อี เอ็กซ์ พี เยอะๆแทนแล้วไอตัว job ครับก็คือให้สามอันนี้ช่วยในการดันตัว job ให้แทนครับผม
欢迎下次再来。
ครับแล้วนี่ก็คือเป็นวิธีการเก็บเวลตั้งแต่ต้นยันเรียกว่ายันสุดท้ายเลยครับเพราะว่ามันก็คือมี monster ประมาณนี้แหละครับผมในในเกม Ragnarok M Classic ครับก็ทุกคนก็สามารถไปเลือกเลเวลกันได้นะครับเพราะว่ามันมีลู่ทางหลายๆลู่ทางเลยทำให้แบบว่าเราสามารถเลือกได้เลยโดยที่ไม่ต้องแบบไปติดขัดคอขวดแออัดเลยครับเพราะว่าเอ่อกฎของการเก็บเลเวลนั่นก็คือถ้าเกิดสองหมายถึงว่า monster ตัวหนึ่งครับสามารถตีได้สูงสุดสองปาร์ตี้เท่านั้นครับถ้าเกิดปาร์ตี้ที่สามมาแจมเราจะไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี ครับแปลว่าถ้าเกิดเราอยู่ดีๆแบบว่าเออไป bot ใช่ไหมเราก็มีหลายๆตี้อยู่ตรงนั้นนะครับเราอาจจะได้ไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี อีกต่อไปเลยครับผมยกเว้นเราจะแบบว่าเบี่ยงทางหนีไปที่อื่นครับ ครับและนี่ก็เป็น trick การเก็บเวลตั้งแต่ ต้นๆยันสุดท้ายเลยเนาะแล้วก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับขอบคุณมากๆจริงๆครับเดี๋ยวปอนจะทำไกด์ต่อไปมาให้อีกนะครับขอบคุณจริงๆครับ